พี่ธีพี่หนูดูแลลูก
ไอ้ผอมเว้ยผอม
ก็ไม่ผอมนะ
โอ้
ผอมไหม
ผอมก็ลองกล่อง จะห้าขวบแล้วเนอะหนูอ่ะสี่ขวบครึ่งแล้วครับโอเค
พรุ่งนี้ตั้มอ่ะเขาจะพา วายุวาตะไปเรียนเตะบอล สนใจอยากพาไปไหม
เขียวแน่
ไม่ไม่มันแต่มันเป็นในร่มนะ
น้องพี่น้องพี่คิดว่าน้องพี่
น้องพีรู้จักเตะบอลไหมหนูหนูรู้ไหมว่าเตะบอลเป็นไง
เตะบอลคือคือคือเราเล่นบอลกับกับเล่นบอล
หนูรู้จักฟุตบอลไหมฟุตบอลเขาเล่นยังไง
อุ้ย
โอเคโอเคลูก โอเคค่ะ
เอามามาหาแบบนี้มา
ง่วงนอนแล้วมั้ง ต้องพาไปนอนแล้วแหละ
พี่ฟ้าเขากำลังอันนี้อยู่
ผักกาดขาวคือ Chinese cabbage
ใช่ใช่
ผักกาดขาว
อุ้ยอุ้ย เอาเป่าเป่าให้พ่อดูเป่าให้พ่อดู
ดูคลิปไปศาลหลักเมืองแล้วค่ะชอบตอนที่พี่ธีบอกหมามีแต่งหน้าสวยวันนี้เราเจอเราเจอน้อง อะไรวะ
จีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นายน้องนาย เจอน้องนายเสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่าเมื่อวันก่อนอ่ะพี่ธีเขานั่งดูคลิป อ่ะให้หมามีเล่าทุกคนอยากฟังไหม
โจหัวมาแล้วเนาะ
เล่าให้ฟังหน่อยหมามี
เล่าก่อนแล้วฉันจะเล่า
<laughs> ทำร้ายจิตใจหมามี
ตัวแล้ว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่ะเดี๋ยวให้หมามีเล่า พี่ธี
แล้วเหรอ
พี่พี่ธีพี่ธีจำพี่คนสวยได้ไหม
แล้วเขารู้จักน้อง
ไม่จะเอาเธอ
ที่ใบเฟิร์นอะเหรอ
อ่ะอ่ะเล่าซิหมามีเล่าหน่อย
การ์ตูนมันเปิดใช่ไหมแล้วจังหวะที่ออยอุ้มเขาจากห้องน้ำไปที่แต่งตัว มือเขาคงไปโดน ปุ่มโฆษณาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เด้งขึ้นมาเป็นภาพนิ่งใบเฟิร์นกำลังเหมือนแบบถือโทรศัพท์อะไรสักอย่างเนี่ย พี่ธีก็บอกว่าคนสวยคนสวยพูดอยู่นั่นแหละคนสวยคนสวย
พูดอยู่นั่นแหละดูเมื่อกี้อารมณ์แบบนี้นะ
ไม่นึกว่าชมแม่
ไม่ฉันก็ฉันก็เอ๊ะมันพูดอะไรวะฉันก็ก้มมาดูโทรศัพท์พอเห็นเป็นหน้าใบเฟิร์นฉันก็เบ้ปากใส่ลูก แล้วก็ถามว่า พี่ธี คนนี้กับมันมีใครสวยกว่ากันมันบอกใบเฟิร์นว่า เสร็จแล้วบอกว่าพี่ธีพี่ธีพี่ธีคิดใหม่ไหมนี่มามีนะลูก อืมมามีสวยดีกว่า
ชอบบังคับ
แล้วอีกครั้งอีกวันหนึ่งอ่ะในเวลาห่างกันนะ มันก็เป็นอย่างเดิมอีกมันก็พูดอีกอุ๊ยคนสวยอีกแล้ว คนสวยมาอีกแล้ว
แล้วเจอใบเฟิร์นด้วย
ใบเฟิร์นคนเดิมลูกเดิม
หลานฉัน
ลูกฉันชอบระดับนางเอก
ใช่
นี่นี่มันจะมืดแล้วแต่เรายังหาแต่เราตัดเป็นเราจะไม่เจออีก
คนหนึ่งก็อ้ำพัชราภา คนหนึ่งก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก